อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมพอดีมีของจาก One Tigris เข้ามานะครับ เป็นกระเป๋า ชื่อ E D C Molle Pouch นะครับ เป็นกระเป๋าเป็นสไตล์เนี้ย นะครับ แล้วด้านหลังเป็น MOLLE นะครับ เป็น MOLLE แบบนี้มีที่เกี่ยวด้วย อ่า แล้วผมก็เลยเอาเข้ามามันคือตัวใหม่ เราลองเรามาลองครับ ใส่กับ buck หรือ พวก sub compact อย่างเช่น สี่ สาม สาม อ่า พวก Sig Sauer สามหกห้า อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นปืน sub compact ว่ามันจะใส่ได้ไหม นะครับ ปืนเคลียร์นะครับ โอเค ลูกกระสุนไม่มี นะฮะเรามาลองใส่ดูอ่ะช่องด้านหน้านะ มันจะมีช่องด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ปืนน่ะควรผมว่าควรจะใส่ช่องด้านหลัง เพราะมันมีบุนวมนุ่มๆอยู่นี่ นะครับ ลองดู พอดีปั๊บเลยครับ <laughs> หายไปเลยนะฮะ อ่ะ magazine เราก็ใส่ด้านหน้าได้นะครับ เนี่ยสองแม็ก นี่นะครับ อืม ก็ถ้าถ้าเรานั่นก็จะเป็นปืนบวกแม็กหนึ่งแล้วก็มีแม็กสำรองอีกสองนะครับ จะใส่ได้พอดี จริงๆใส่อะไรได้อย่างอื่นอีก นะครับ ใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้ จริงมันออกแบบไว้พวกใส่มือถือใส่กระเป๋านะครับ แต่เราลองมาใส่พวกปืน sub compact ดู ด้านหน้าก็ยังมี ใส่ ของตรงนี้ได้อีกนะครับ เป็นยืดยืดแล้วก็ปิด เรียบร้อยนะครับ ก็ดูดีครับ แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ เปิดกระเป๋ามาฟึบ เจอเลยนะครับ มีสามสีดำเขียวทราย นะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งด้วยช่วงนี้โปร หกร้อยห้าสิบ บาท นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ